มื้อนี้สองสาวสิพาไป camping พี่น้องจ๋าไปแคมป์ไสละสมปางจ๋าโอ้ยพุ่นละเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นละพี่น้องจ๋าสมปางมักไป camping ตัวส่วนสิตกลงกันได้ว่าสิไปภูเขาหรือสิไปแม่น้ำที่แรกสมปางว่าสิไปภูไฟล่มสิเด้ยายเห็ดหอมก็เลยว่ายายยายข้อยอยากไป camping อยู่ข้างแม่น้ำพะนะก็เลยตกลงปลงใจกันได้ว่าพุ่นละไปเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นละจ้ามันจังมีเทิงแม่น้ำมีเทิงภูเขาซั่นเด้ทางหน้าก็เป็นแม่น้ำทางหลังก็เป็นภูเขาบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสคักพี่น้องจ๋าเออเออมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเด้อมื้อนี้วันเกิดสมปางครบรอบสามสิบเก้าปีเด้อพี่น้องจ๋าเอ้าเกิดมาโดนเฒ่าแล้วตัวนี้ว้ายหาเว้าบ่เฒ่าดอกสมปางจ๋ามาฮอดแล้วสมปางก็สิแก้เหนื่อยละจ้าหาน้ำเก๊กฮวยเย็นๆเติมพลังกับยายเห็ดหอมก่อนมาสองคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสตัวเออเอออยู่นี่เพิ่นมีหม่องให้ camping ดีดีจ้าสมปางเลือกท่า camping ท่าแก่งศิลาพะนะที่แรกว่าสิไปอีกท่าหนึ่งพุ่นละจ้าท่าเขาวงก็เลยว่าเอ้าไปแก่งศิลาก็แล้วกันเนาะคนบ่หลายมันเงียบดีจ้าหาลางเที่ยเฮาก็มักพายเบ็ดพายหยังเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ดีดีจ้าบริการนักท่องเที่ยวดีอยู่เพิ่นเก็บค่า camping คนละร้อยหนึ่งเด้อพี่น้องจ้าแต่ว่าเพิ่นมีไฟมีหยังให้ใช้เด้มีห้องน้ำมีหยังให้ครบครันจ้าก็ถือว่าสะดวกสบายเติบอยู่ camping ไปก็สิได้อุ่นใจเนาะยังมีความรู้สึกว่ายังมีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยเฮาจ้าเอาเว้าแล้วมาฮอดแล้วก็สิหาหุงหาอาหารแนวกินส่วนตัวเอากับแกล้มเจ้าแต่งอีหยังมาแน่ล่ะสมปางจ้าเอามา camping ก็ต้องมีกับแกล้มตัวขาดบ่ได้ก็สิเป็นบาร์บีคิวส่วนตัวยายเห็ดหอมเลามักย่างบาร์บีคิวจ้าสมปางก็มักคือกันจ้าก็เลยได้แต่งบาร์บีคิวกับต้มปลามาก่อนอื่นสมปางก็สิเตรียมของส่วนตัวอุ้ยจะแม่นเพิ่นอารมณ์ดีเนาะสมปางจ้าเต้นยอกแยกยอกแยกเอาบรรยากาศมันได้เนาะเออเปิดเพลงเบาๆเข้าเสียงเพลงจิบน้ำเก๊กฮวยโอ้ยจะแม่นเข้ากันคักเนาะบรรยากาศก็เลิศจ้ามากับเพื่อนสาวคนรู้ใจเฮ็ดช่องมานำกันกับยายเห็ดหอมก็สีโดนเติบแล้วล่ะจ้าแต่ว่าสมปางก็บ่ท้อบ่ถอยดอกจ้าสู้ไปด้วยกันนะเจ้าค่ะเอามาเว้าเรื่อง camping ก่อนพี่น้องจ้าสมปางมาดูอยู่เขื่อนอุบลรัตน์นี่แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่สาวมะปางมาใช้บริการท่า camping แก่งศิลานี่ล่ะจ้าก็คือเว้าสู่ฟังน่ะเลิศเล่นแต่เพิ่นใจอยู่เอาฮอดยามมื้อแลงแล้วเตรียมหุงหาอาหารแล้วแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังตกดินอุ้ยบรรยากาศเลิศคักพี่น้องจ้าเพิ่นต่อไฟเปิดไฟแสงสีกระพริบป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บ camping กันอยู่สองคนจ้าเออได้บรรยากาศคักอยู่ได้เวลาก็สิย่างแนวอยากแนวกินซั่นตัวของบรรยากาศมันได้เนาะพี่น้องจ้าบรรยากาศดีคักดีแน่คนละสะอ่อนจ้าน้ำหูน้ำตาจะไหลตะวันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นๆคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว <laughs> ว้า แม่นปะล่ะสมปางจ้าเว้ามาล่ามจำจ้าจ้าเอาแล้วแล้วสมปางก็สิต้มปลาน้ำจังหน่อยละจ้าเตรียมเคียงต้มปลามานำตัวต้มปลาฮ้อนๆใส่ผักกะแยงซั่นเด้น้องๆก็ได้ตามมาขอบบุญขอบคุณน้องๆหลายๆเด้อแก่งปองแปงจ้าตามมาเซอร์ไพรส์เอื้อยสาวมะปางคนงามตัวเพิ่นเอาเค้กมาให้ข่อยเป่าแต่ว่าเขาบ่ได้อัดคลิปลงให้เบิ่งจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณน้องๆเด้อจ้าทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปหนึ่งที่มีความสุขแล้วก็ม่วนหลายเติบจ้าเอาเฒ่าไปอีกหนึ่งปีเนาะสาวมะปางจ้าเอาเอาเอาเว้าแล้วก็ชวนพี่ชวนน้องมากินต้มปลานะจ้าหลังจากนั้นเช้ามาพระอาทิตย์กำลังขึ้นอุ้ยพี่น้องจ๋าจะมันได้บรรยากาศคักได้บรรยากาศเนี่ย จิบกาแฟฮ้อนๆ กินมาม่าซั่นตั่ว เป็นหยังจั่งได้ซดมาม่าล่ะพี่น้องจ๋า ข้อยแห้งซั่นตั่ว <laughs>
ที่สุด บ๊ายบาย